ซึ่งเงินก้อนนี้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เพราะมันหมายถึงชีวิตโลกทั้งหมด เข้าใจเลยจ้ะเนี่ย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมลูกจึงกล้าตัดสินใจเช่นนี้ เพราะนับจากนี้ไปหากเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตจะทำอย่างไร ซึ่งลูกก็ขอถอดใจพูดตรงนี้เลยนะครับว่า ลูกไม่กลัว และไม่กังวลเลยค่ะ ตรงกันข้ามกลับปลื้มจนไม่รู้จะบรรยายอย่างไรถูก
สา
สาธุจ้ะ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของคนจนๆอย่างลูก สามารถทำบุญเอ็มกับเขาได้
สา
สาธุ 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 ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
โด
จงรวย จงรวย จงรวยสวนกระแสเยอะๆจ้า รวยทั้งนอกทั้งในเลยนะลูกนะ โอ้ นี่นี่ เห็นไหมเจ้าก็จะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์มาสร้างบารมี แล้วก็เอามาทำงานพระศาสนานี่มันไม่ใช่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นใคร นี่นะ แล้วลูกเขตในที่รักทั้งหลายนี่พึงฟังให้ดีนะลูกเนอะ กว่าจะได้ทรัพย์มาของเขตนอกเนี่ยมันลำบากมากต้องเอาชีวิตไปเดิมมัน ต้องใช้ทุกบาททุกสตางค์ให้เป็นไป เพื่อการสร้างบารมีตามวัตถุประสงค์ของเจ้าของทรัพย์ที่ถวายมานะลูกนะ เพื่องานพระศาสนาแล้วก็ ใช้ให้ ดีกว่าดีที่สุด
ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญเนาะสำคัญทีเดียวแหละ ต้องระมัดระวังในการใช้กันนะจ๊ะ